อันนี้เป็นอันนี่ ที่มารับที่เป็นเรือรับจ้างนะพี่น้องเขาคิดเป็นชั่วโมงพี่น้องชั่วโมงอ่ะพี่น้องประมาณ50 ยูโรชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง เขาก็ให้ไปได้น้ำศอกน้ำซอยยังสี่ละพี่น้องเพราะว่า ก็สามารถออกแม่น้ำใหญ่ได้เพราะว่าเป็นเรือลำน้อยเนาะพี่น้อง ก็มีตั้งแต่ไปน้ำศอกน้ำซอยยังสี่ละพี่น้องเขาเจ้าพาไปยังสี่ละพี่น้อง พาขี่ออมเวนิสเขาศอกนั่นซอยนี่ยังสี่แม่พี่น้อง เจ้าจ่ายหลายชั่วโมงเจ้าก็ไปได้หลายยังเสียพี่น้องเจ้าจ่ายหน่อยชั่วโมงเจ้าก็ไปได้หน่อยยังเสียพี่น้อง นี่จ้ะนะ พี่น้องเขาก็จะเป็น สะพานมองหันมองนี่เป็นสะพานสะพานสะพานไปเรื่อยๆเป็นช่วงเป็นช่วงจังซี่ล่ะพี่น้อง ให้เขาได้ข้ามไปพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง เป็นของชำร่วยที่เฮ็ดมาจาก แก้วจากหยังเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดมาเที่ยวเวนิสก็อยากซื้อของชำร่วยก็มาซื้อจังซี่แหมพี่น้องนี่ สวยมากๆเลยเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นแบบ คล้ายๆเซรามิกไหมพี่น้องแต่ว่าเขาเฮ็ดเป็นจากเป็นรูปหอยรูปหยังเนาะพี่น้องเขาน่ะ สวยมากๆเลยเด้อพี่น้องมัน สวยมากๆพี่น้อง คนหลายครับพี่น้องเบิ่งน้ำมันขึ้น ไปวนกลับมานี่เราพี่น้อง สวยมากๆเลยเด้อพี่น้องมันน่ะ นี่นะไปมาเที่ยวอิตาลีต้องเข้ามาฮอดหมองนี้เด้อพี่น้อง ไปเข้ามาฮอดบ่ฮอดจุดศูนย์กลางหมองนี้ถือว่าพอได้มาเมืองเวนิสเด้อพี่น้อง ไปเข้าบ่ฮอดหมองนี้จุดศูนย์กลางหมองนี้พี่น้องนี่ ซึ่งสวยมากๆเลยเด้อพี่น้องนะ
Costa tanto Ferrari. Vedi paese prima.
เบิ่งกระเป๋าของกุชชี่พี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งของกุชชี่เด้อพี่น้อง แต่ว่าราคาบ่เห็นไหมพี่น้องเบิ่งโอ้ยสวยแฮงพี่น้องของกุชชี่พี่น้อง นี่เด้อจ้าผู้ใดมาเที่ยวเมืองเวนิสเด้อพี่น้อง ถ้าบ่รู้จักทางเด้อพี่น้องขอสิบอกว่าให้พวกเจ้าสังเกตป้ายอันเหลืองๆเลยเด้อพี่น้อง พวกเจ้าสิไปไสพวกเจ้าอ่านเอาตามอันนี้ตามป้ายอันเหลืองๆแล้วเขาก็จะมีลูกศรชี้ไปทางนั้นทางนี้ว่าเจ้าสิไปไสจะต้องเบิ่งตามนี่เด้อพี่น้องเด้อก็สั่น หลงทางเลยพี่น้อง
Non c'era macchina.
พอสิพายางเมียบ้านแล้วพี่น้องบ้านเนี่ยนี่ ไปออกบ้านบ่าย 2 นี่แหละพี่น้อง
Non banana, caramelle banana.
แดดกำลังเริ่ม อ่อนแล้วพี่น้อง ก็จะพากลับบ้านแล้วพี่น้องบาทเนี่ยคุณ ย่างอ่านป้ายเอาพี่น้องเอ้ยป้ายคือคอยบอกพวกเจ้าละพี่น้องแต่มันมีตัวหนังสือเหลืองๆอยู่ทางเทิงพวกเจ้าเงียนหน้าขึ้นเบิ้ง พวกเจ้าสิไปมองใดกับเบิ้งตามลูกศรล่ะพี่น้องคันพวกเจ้าหลงทางเด้อพี่น้องผู้ใดมาเวนิสคอยสิบอกไว้เด้อพี่น้อง เบิ้งลูกศรนั้นมีให้ทุกซอกทุกซอยมันทะลุกันได้ทุกซอกทุกซอยเฮาอ่านเอาพี่น้องว่ามันสิไปใส่มาใส่ยังเสียพี่น้อง
Ma qua,
โอ้ยสวยแฮงพี่น้องเมือง อันดอกไม้แดงๆหันเป็นร้านอาหารไทยได้อพี่น้อง
Ah, scimmione.
นี่พี่น้อง นั่นร้านอาหารไทยได้พี่น้องเห็นไหมน่ะ
Io più buona che
ดอกไม้แดงๆพี่น้องนี่ แดดก็เริ่มอ่อนแล้วพี่น้องนะ
Ma è una porta poi.
สวยป่ะพี่น้องนี่แหละพี่น้องเมืองเวนิสก็เป็นจังซี่แหละพี่น้องเออขอพาพวกเจ้ามาเที่ยวแล้วมัน ไปบ่เคยมาเที่ยวเวนิสก็เห็นมื้อนี้แหละพี่น้อง
Monete. Vediamo.
หิวแล้วพี่น้องเห็นบ่
Io sono a pezzi, guarda, ci sono
นี่ พากันมากินอันนี้พี่น้อง ชิ้นละยูโร50พี่น้องนี่นี่
Regalo di quanti compiti ho fatto.
นี่
E a me mancano soltanto
ชิ้นละยูโร10
Non è tanto, però mi sono anche dimenticata di fare l'illustrativo.
อันนี้อันใหญ่5 ยูโรพี่น้อง
Me ne mancano pochine, non tanto.
หิว ย่างลาแล้ววันนี้พากันมากินอันนี้ แล้วเดี๋ยวกะสิไปหากินไอติมอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิพายางไปข้างหน้าเด้อ
P.
นี่คือทางออกเด้อพี่น้องเนี่ย พี่ เนี่ยมันชื่อว่าพีโรมาเนี่ยพี่น้องนี่ก็คือเปียซาโรมาคือว่าทางออกเด้อพี่น้องเด้อ พวกเจ้ามาเที่ยวเวนิสพวกเจ้าจำไว้ทางออกก็คือเปียซาโรมาพวกเจ้าเบิ่งตามลูกศรเด้อพี่น้องเด้อเวลาพวกเจ้ามาเที่ยวพวกเจ้าสิได้ฮู้เข้ามาในนี่พี่น้องมันยังบ่หลง นี่พี่น้องนี่ถึงจะเป็นน้องสิล่ะพี่น้องไปน้ำแม่น้ำบางทีล่ะพี่น้อง เราก็จะพาเบิ่งอีกฟังทางหนึ่งได้พี่น้องเพื่อ อันนี้นี่พี่น้องมันก็เจ้าขี้เลือกพี่น้อง
Ma papà che qui aprite autobus. Cosa
นี่พี่น้อง เห็นบ่
Veloce, veloce, veloce. Papà, ma tutti i picconi sono saltavo.
ไปออกมาแล้วได้พี่น้องบ่ที่เนี่ย นั่นสถานีรถไฟแล้วพี่น้องสถานีรถไฟเวนิสตะกี้ข่อยอยู่ฟังคุณเนาะพี่น้อง บาทที่นี่ข่อยขากลับข่อยมาอยู่ฟังนี่พี่น้องบาทเนี่ย ข่อยจะกลับบ้านแล้วพี่น้องบาทเนี่ย อันนี้ก็เฮ็ดโบสถ์ จำลองเมืองโรมเนาะพี่น้องเนี่ยนี่พี่น้องเนี่ยก็เฮ็ดโบสถ์จำลองเมืองโรมพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง ไหนเป็ดตา
Che cosa c'è?
นกไงพี่น้อง นะ Vieni qua. Paura เฮ้อเฮ้อเฮ้อ พี่น้องฟังทั้งหมดละเป็นสถานีรถไฟเป็นฟังที่ทางข่อยมาทางคุณพี่น้อง พากลับไปกลับฟังนี่กันพี่น้องกลับคนละเส้นทางพี่น้อง พี่น้องพูนทางออกพี่น้องเห็นบ่พูน สะพานนั่นพี่น้องนะ ทุกคนที่เขามาเว้นนี่ต้องข้ามสะพานนั่นแหละพี่น้องเป็นสะพานอันใหญ่ที่สุดนะพี่น้องนะ นี่มองนี่เขาเอิ่นเปียซาโลมาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยมองสถานีรถไฟมองเนี่ยพี่น้องเขาเอิ่นเปียซาโลมา ท่านพวกเจ้ามาเที่ยวเวนิสเขาไปทางไหนแล้วขาออกพวกเจ้าบ่รู้ว่าสิกลับมาทางไหน จำซื้อไว้เปียซาโลมาแล้วมันมีลูกศรสี่ไปทางไหนให้พวกเจ้าไปเปียซาโลมาพวกเจ้าไปมองหันเด้อ ใครมาเที่ยวเวนิสเด้อพี่น้องข่อยสิบอกไป เนาะสิหาทางกลับบ้านบ่ถึกไหมพี่น้อง ท่าเรือพระเจ้าพี่น้อง สวยบ่พี่น้อง นี่นะพี่น้องเอ้ยเมืองเวนิส นี่แหละพี่น้อง ตอนข่อยมาข่อยกับข้ามสะพานมาทางนี่แหละพี่น้องเนี่ย นี่ อันนี้เรือโดยสารพี่น้องเห็นมั้ย โอ้ยข่อยเหลี่ยมตาได้พี่น้องก็บ่เห็นได้เนี่ยพี่น้องเนี่ย นี่ นี่เรือโดยสารพี่น้อง ไปมาเวนิสก็ต้องข้ามสะพานนี่แหละพี่น้องนี่ นี่พี่น้องเรือโดยสารนี่ เดี๋ยวจ้าเด้อขอภาพกลับปัดแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจ้าขอบคุณหลายๆนะจ้านี่พี่น้องมองนี่เป็นมองอัน สถานีรถ มองรถเมล์เด้อพี่น้องเนี่ยมันที่เป็นสถานีมันอยู่นี่เนาะพี่น้องนี่ ย่างหาเอาว่าผู้ใดอยู่สายใดสายใดจังซี่แหม่พี่น้องนี่มันได้เขียนไว้ตามป้ายนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ นี่ป้ายอันเหลืองๆนะพี่น้องนี่ นี่ห้องบ่คอยนี่เบอร์19พี่น้อง B2 นะพี่น้องห้องบ่คอยมาถ่ายอยู่หมองนี่เสียพี่น้อง ผู้ใดสิไปใส่ไปใส่มาก็มาถ่ายอยู่นี่แหละพี่น้องนี่แหละสถานีอัน โอ้สถานีรถเนาะพี่น้องเขาเอิ้นเนาะข่อยก็เอิ้นบ่ถูกพี่น้องเอง นี่มันมาแล้วพี่น้องนี่